คุณเดชจุดถังลุงแรงงานเย็นไหม เบรกเบรกเบรก หน้าก็เต็มจอแล้วผู้เดียว แม่นอยู่ดอกกำลังหิวข้าว
ทดสอบทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้าทดสอบเสียง ทดสอบหนึ่งสอง ทดสอบเสียงหนึ่งสองสามสี่ ครับก็กราบสวัสดีท่าน พ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอรัตนวาปี ที่มาร่วมในกิจกรรม บั้งไฟพญานาคโลกและก็ประเพณีออกพรรษาของอำเภอรัตนวาปีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับซึ่ง ในวันนี้เป็นวัน บวงสรวงนะครับพญานาคราช ที่ปกปักรักษา พ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอรัตนวาปีแล้วก็เขตใกล้เคียงของพวกเรานะครับ จุดนี้จะเป็นการ พักผ่อนตาม ตาม ตามสบายนะครับแต่ให้อยู่ในเขตพื้นที่ที่ว่าการอำเภอรัตนวาปีนะครับเนื่องจาก ขณะนี้เรารอ รอท่านประธานในพิธีนะครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัด นะครับแล้วก็รอกำหนดการต่างๆนะครับ ช่วงนี้ก็ให้ท่าน นางรำนะครับได้ถ่ายรูปเก็บภาพ เก็บบรรยากาศนะครับ ไม่ไม่ต้องรีบร้อนนะครับค่ำคืนนี้ยังอีกยาวนาน ครับ แต่ว่าอย่าอย่าไปไหนไกลนะครับอย่าไปไหนไกลเดี๋ยวจะ กลับมาเข้าจุดไม่ทัน นะครับ